โอ้ย เฮียค่ะ สวัสดีครับพี่แม่ อุ้ย
โอ้ย
ตายแล้ว
ไก่
ครับ
เขต
ครับ
กินมันปลาคาบหำกู
โอ้สะบัดทางข้อมันเนาะ
จะมาล่มคุบคักคุบเนี่ยจะดีกระได
เฮียค่ะเปียวขอโทษเมื่อกี้เปียวฟาวเกินไปอะ
ปลา แม่ค้าตลาดแม่ค้าแพงของเขามีคนพูดจงพวงงามกลางป่านนี่อยู่บ่สู
เอาไม่อยู่ติ ผู้นี่ไหม
เฮียน่ะอย่ามาหลอกให้เบลเขินจะว่าเบลงามมึงไหนตาวาตาวาตาวานะ
โอ้ยหามึงเอ้ยเราบ่ได้หมายถึงเธอ เราหมายถึงผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดงๆนั่นนะ
ขอบคุณที่ตาถึงนะคะ
แม่ครับ
เอาแดงเลย
ขออนุญาตบอกกันแม่ค้าขายของในตลาดเลยนะครับ
บอกเฉยๆนะลูกนะ
ว่าแม่นกูเตี๋ย
ปาทินโท ผู้งามปานนีแม่นไผ่น้อเป็นพ่อแม่ เพื่อนจะจังไดจังกาปล่อยสาวหน่อย
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
บอกมันถึกแน่
หายใจเขาเลิกๆ
เอาดี
มันกัดหนาวกันเนาะ ผู้งามปานนีแม่นไผ่น้อเป็นพ่อแม่เพื่อนจะได้จังกาปล่อยสาวหน่อยมานั่งแพง สื่อผากภูมิตัวละท้ายในใจนี่โสดตัวไอ้บ่ได้บ่มัวถ้าจีบน้องสิว่าจังใด
ๆนางแพง
ปาดหลานคือเป็นตาหักแท้เฮ็ดหน้าตาอ้ออยู่แหม
เฮีย
ครับ
ดิฉันนี่กะหากซื้อหอมจันทร์
บอกไปเลยนั่ง
ลูกสะใภ้พอสบินแม่สุบัน
เมียนค่ะ
และที่อุ่มอยู่เนี่ยก็คือลูกของหอมจ้าบ่แม่น
ลูก
ฮะ
หลานหรือว่าน้องดอกจ้าเฮีย
ลูกของหอมจันทร์
ลูกของหอมเองจ้า
จ้า
มีลูกมีผัวเหรอตีเบาอยู่นี่แหม
กับแม่นละเนาะงามปานนี้แหม่
โอ้กระสันตันตือ ไม่ได้ออกงานหลายมือไม่พี่น้องลงลืมก่อนล่ำหรอบัดนี้ โอ้กระสันตันตื้นยืนเหล่ามองละเมาบา หอมจันจ้าหอมจันจ้าในอุรามักอายสิตายย้อนบ่หักเท
หนาวบ่ลูก
จนว่าพี่นี่เกิดเธอบอกว่ามีผัวตอนแรกกลัวมนทินยานพิสินกะเมนัน แต่ว่าใจมันห่าวใส่เมียเขาบ่ได้มาบาปบ่ได้สูบยา บาปบ่ได้ขี้สั่งแต่ทางอายอยากขี่เธอ
เอา
โอ้ยให้เว้าหยอกเว้าหัวน้ำ
บอกไป
ไปหา
แน่ทอน
ทัวหายเฮีย
ขี้เขา ขี้นับไหม
เศร้าสาเด้อพี่เอาเอาให้คนซานินทาหอม
ผู้งามประดิษฐ์กะกามีผัวมีลูกเนาะ
ฉันบ่ยอมนอกใจผัวบ่สัวซ้ำให้คนใหญ
เกิดมาเพราะท่านได้ปอกคนถือสเปกประดิษฐ์จักเทียอยู่
่ เจ้านายเอ๋ยเฮีย
ครับ
หอมคอลอง คนสีมองคนสีหว
เพิ่นเข้าใจอยู่ดอกรับเรื่องต่อก่อนซื่อๆดอก
เฮียภาค
ภาคภาคภูมิครับ
ภูมิลอกระดอสาวได้พ่อเพิ่นกะวัง
เงียบภาคพะนะ
อ้าวอีหอม กูมาสร้างยันเฮเบาใส่เสียดสีโก
โอ้ยอย่าบอกบ่มวนหลาย
ดูสายตาคือมึงคิดแอบแฝงอีหยังใบ
โอ้ยอีห่านี่เป็นตาสั่งเราสู
ไอ้ภาค
ภาคภูมิบ่ดีๆเนี่ย
ไอ้ภาคภูมิอย่าไปขวาคนมีผัวเสียเสือ คิดฮอดมือเปลวแน่อายตอนนางลมคูบเอาโอ้ย
โอ้ย หุบปากเธออย่าเบาความเก่ามันผิดหู พูนประตูไอ้เฝ้าหนีอย่าวุ่นวายเดี๋ยวใจหาย
เป็นพอนางมาลายอีหอมจันนี่แม่นบอ
เกี่ยวยังกับฉัน
อ้าวเป็นตา
ฮะ
มึงเป็นความ
สั่งใช่ไหม
เอาเอาหลานหลานกู
มาที่หลังแล้วเดือดร้อนทำที่อ่อนบาบอเอา
ไอ้
ความในใจมึงอยากเดา
เป็นจังสี่วะ
ว้า อีภาคนี่ไหมฮัน
หัวมาอยู่นี่ตัวการ ซุ่มตาหวานกินลึกที่ภาคภูมิอย่าไปยุกอย่าไปหยดอย่าไปดีค่ะ
มึงจะไปยอมมันหอมเอาไหม
อุ้มหลานไปดูสา
เอาหลานมาบึกสู่มัน
อีเปียว
เอา
เอ้า
จักสั้นละ
โอ๊ยไม่อยาก
จักสั้นละ
เป็นนางเอกจะได้มาเก่งแถบัน
เว้น
มันเก่งแต่สัก
ฉันบ่ได้มายุ่งเรื่องผู้ชายบ่ของเกี่ยว ฉันบ่ได้หีเขี้ยว
ไอ้
ขาดผู้ชายฉันอยู่ได้ญาติยันหยอค่ะผู้ยิ่งแหม
เอาเป็นนางเอกจังไหนจังบาหี
มาแล้ว
ศูนย์
นักเอกศูนย์เป็นเนาะ
โอ้ย นี่หอมจันทร์ได้ยินข่าวว่าติดคาแผงอยู่สองเดือนสามเดือนแล้วมาจ่ายคาแผงมาซะดีๆแล้ว
แม่นใจเลย
ขอเพิ่น
เจอลูกพี่เขาเทะว่า
ขอเพิ่นนั่งขอเพิ่น เอาอุ้ม
ประมาณประมาณสองพันนี่แหละลูกพี่
เฮีย ถ้าจังสัน หอมขอใจค่ะแผงแค่ครั้งเดือนที่แล้วอีกเดือนหนึ่งหอมขอพัดไปก่อนได้บาจาเฮียจ๋า ได้บาจาเฮีย
โอ้
เดือนเดียวค่ะ
อยากพัดไปจากปีสองปีเฮียกับบ้าบาอย่างดอก โอ้ยเดี๋ยวจำเครียดกันกันเดี๋ยวหอมจันเนาะ
คนอะไรจ๊ะ
เฮียค่ะ
จะไปสั่น
เอาเปลวกระขอพัดอีกเจ้าแปดเดือนนะคะ
ให้เขาพัดอีกว่าแม่นผู้หญิงเราไป
นี่
แม่น
ใจไม่ครบตั้งสองเดือน
เอา
ถ้าหากว่ามื้อนี้บ่ได้ใจแล้วก็พาพ่อพาแม่ของเจ้าไปถางป้าอยู่หลังตลาดให้มันเยี่ยงมันหล่อนออกเข้าใจบ่
เฮีย มันก็บอกคือเขาจะด่า
<laughs> โอ้ยนี่ละหนูเขาเรียกว่าตั๊กแตนชนระดา
อะไรคือตั๊กแตนชลดา
ไม่ยังล่ะ
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
น้อยมันแต่แต่เมื่อไหร่อีหอมจัก อีม่านหัวใจกูเอ้ย
เอา
อีน้ำนิ่งไหลลึกอีเดือกในจะหน่อยแล้ว
โอ้ย ตัวโกงมาล้ำขนาดไหนผ้ามึงมาชะหน่อยแน่ โอ้โหพี่พี่นี่นี่ยับไป
เออนาเจ้าหอยกิ๊บกี้กะกล้าว่าชะน้อยเนี่ยอีแพกมึงเอ้ยเนาะ
โอ้